ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนนครสวรรค์นะครับ ในกรุงเทพนะครับเขตนางเลิ้งนะครับนี่ ด้านขวานี่จะเป็นตลาดนางเลิ้งนะครับ ถนนนครสวรรค์ซอยแปดนะครับ ตลาดนางเลิ้งจะอยู่ด้านขวานะครับ ข้างหน้านี่เป็นแยกเทวกรรมนะครับตรงไปแล้วก็จะไป สามแยกนางเลิ้ง ไปถนนพระรามห้าถนนพิษณุโลกนะครับ คลองผดุงกรุงเกษม ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปวัดโสมนัสนะครับ แยกเทวกรรม ถนนนครสวรรค์นะครับตรงนี้เขาไม่มีเสาไฟฟ้านะ จากคลองผดุงกรุงเกษมนะครับไป ถึงแยกนางเลิ้ง อันนี้คือสามแยกนางเลิ้งนะครับ ถนนพิษณุโลกนะครับข้างหน้าก็จะเป็นสนามม้านางเลิ้งเก่า ไม่รู้ว่าตอนนี้จะทำเป็นอะไรนะครับทำเป็นสวน สาธารณะหรือเปล่านะครับสำหรับสนามม้านางเลิ้ง เลี้ยวขวาจะไปทางยมราชนะครับ มาทางนี้นะครับจะไปทางยมราชนะครับหรือว่าไปอุรุพงษ์ไปประตูน้ำนะครับ แต่เราต้องชิดขวานะไปประตูน้ำ อันนี้คือบรรยากาศของกรุงเทพนะครับกรุงเทพ ช่วงเทศกาลนะครับก็คล้ายๆกับเมืองร้างนะครับ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ แยกยมราชนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปถนนศรีอยุธยานะ เลี้ยวขวาก็เข้าหลานหลวง ก็จะขึ้นทางด่วนนะครับทางด่วนนี่เขาก็ให้ผ่านฟรีนะครับ ช่วงเทศกาล มาดูบรรยากาศบนทางด่วนกันนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ขึ้นจากยมราชนะครับวันนี้ บรรยากาศบนทางด่วนนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับช่วงวันหยุดปีใหม่ ก็ใช้บริการฟรีนะครับไม่คิดค่า ผ่านนะครับ ช่วงเทศกาลนะครับเขาก็ เปิดให้ใช้ฟรีนะครับสำหรับทางด่วน ออกขวานะครับไปดินแดงพระรามเก้า ผมจะตรงไปนะครับ ตรงไปทางงามวงวานแจ้งวัฒนะ ตะกี้ก็ผ่านโรงพยาบาลรามามาแล้วนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับ ทางด้านซ้าย รถบนทางด่วนนะครับก็ยังเยอะอยู่นะครับนี่ เวลาตอนนี้ก็ สิบโมงกว่าๆนะครับ หานั่งรถเที่ยวกันนะครับบนทางด่วน ถนนพระรามหกนะครับออกซ้ายไปเลยนะครับ ลงข้างล่างไปนะครับ ข้างหน้านี้จะมีทางลงถนนกำแพงเพชรนะครับ สวนจตุจักรนะ ถนนกำแพงเพชรนะครับสวนจตุจักรออกซ้ายไปนะครับ มาทางนี้ก็จะมาถึงสถานีกลางบางซื่อนะ แล้วก็หมอชิตนะครับ นี่ครับสถานีกลางบางซื่อนะ ผมนี่ไม่ได้มานานแล้วนะครับสถานีกลางบางซื่อ เขาก็เปิดให้รถวิ่งกันแล้วนะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ สายบางซื่อตลิ่งชันบางซื่อรังสิตนะครับ ข้างหน้าจะเป็นทางลงนะครับถนน กำแพงเพชรสองนะครับสถานีขนส่งหมอชิต งามวงวานแจ้งวัฒนะก็ตรงไปนะครับ ตอนนี้ผมลงมาที่แถวสถานีขนส่งหมอชิตนะครับ สวนจตุจักรถนนวิภาวดีนะครับ ออกซ้ายไป สวนจตุจักรก็วนขวานะครับ ด้านหน้านี่ตรงฝั่งตรงข้ามนี่คือสถานีขนส่งหมอชิตนะ อันนี้คือถนนกำแพงเพชรสองนะครับ